กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกันเสาร์นี้เป็นเสาร์ของวันที่สิบเก้านะครับ วันที่สิบเก้าแล้วนะครับมื้อนี้ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อาตอนนี้เวลาหกโมงเช้านะครับยังเป็นเสาร์มืดกันอยู่ นะครับทางแอดวิไลนะครับมีแนวทางนะครับ ที่ของคนชัยภูมินะครับมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงก็คือ แนวทางวิ่งล่างตัวเดียวของคนชัยภูมินะครับที่ปล่อยคลิปไปแล้ว นะครับก็คือเพิ่นได้คำนวณตัวเลขผิดนะครับ อ่ะก็ต้องขออภัย นะครับแทน เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าโอ้คุณพ่อวิไลเอ้ยคำนวณผิดรีบร้อนเกินไป นะครับคำนวณผิดตามที่จริงที่ลงไปเป็นเจ็ดนะครับ เป็นวิ่งเจ็ดล่างเม็ดเดียวเหมือนเดิมกับงวดที่ผ่านมาแตกสามเจ็ด งวดหนึ่งตุลาคม ที่ลงไปก็คือเจ็ดนะครับ อ่าบอแมนนะครับเพิ่นว่า คำนวณผิดนะครับก็ต้องมาแก้ไขนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับ อาจจะเป็นตัวใดนั้นนะครับ เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ธรรมดานะครับการรีบร้อนนะครับก็ต้องมีผิดพลาดแน่จักหน่อย อ่าเฮากลับมาเบิ่งนำกัน ว่าจะเป็นตัวใด นะครับแล้วก็คุณพ่อ อ่าขออภัยครับ <coughs> คนชัยภูมิก็บอกว่าขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อคุณพ่อวิไล เป็นจังใดก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ แต่ว่า ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ยังบ่เป็นหยังนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ายังอยู่ในช่วงต่องวดกันอยู่นะครับ อ่ารู้ว่าผิดเท่าก็ต้องมาแก้ไขกันด่วนๆนะครับตอนนี้แอดวิไลลุกมาแต่เช้าเลย ตามที่จริงนะครับ คนชัยภูมินะครับเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แอดวิไลว่ามันดึกเกินนะครับถ้าลงคลิปไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะ อ่าเอาง่ายๆก็คือนอนกันเบิดแล้วนะครับนอนกันเบิดแล้ว แอดวิไลก็เลยว่าจะลงช่วงเช้ามืด นะครับก็เลยลุกรีบขึ้นมา อ่าตอนนี้แอดวิไลก็ยังบ่กินกาแฟนะครับยังบ่กินกาแฟเลย รีบ นะครับเอาแนวทาง ของคนชัยภูมิครับมาแก้ไข ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน อาจจะได้กับคนเฮานะครับ มันมีผิดพลาดได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ มีผิดพลาดได้ เมื่อผิดแล้วก็ต้องรีบแก้ไขนะครับกับบ่เป็นหยัง เฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นต่อไป นะครับตามที่จริงนั้นเป็นเจ็ดนะครับ เป็นเจ็ด อ่านี่ครับนี่คือต่อหวดที่เฮาปล่อยเพิ่นปล่อยมานะครับคนชัยภูมิที่ทางแอดวิไลปล่อยคลิปออกไป นะครับนี่ จะเป็นเจ็ดเหมือนเดิม นี่ครับจะเป็นเจ็ดเหมือนเดิมชัดเจนบ่เนาะคุณพ่อคุณแม่ครับเนี่ย ครับจะเป็นเจ็ดตัวเก่าตัวเดิม อันนี้งวดที่ผ่านมาก็คือวิ่งเจ็ด แนวทางแตกสามเจ็ดนะครับย้อนสถิติมาเก้างวดติด งวดนี้หนึ่งตุลาคมนี่จะเป็นงวดที่สิบ นะครับ ที่แอดวิไลปล่อยไปเป็นเจ็ดนะครับที่เพิ่นให้มาเป็นเจ็ดเหมือนเดิมแต่ว่า บ่แมนครับมื้อนี้จะมาแก้ไขให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ว่าจะเป็นตัวใดนั่น มารอติดตามกัน เดี๋ยวทางแอดวิไล คลิปแก้ไขนี่จะบ่ขอย้อนหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี ทางช่องเขาได้ฮู้ได้เห็นนำกันเพราะว่าได้เบิ่งคลิป ปล่อยคลิปไปได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับปล่อยคลิปไป ยี่สิบชั่วโมงเต็มๆเพิ่นก็เลยมานะครับส่งมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แอดวิไลกะยัน นะครับคุณพ่อคุณแม่ ก็คือนอนกันเบิดแล้วนะครับส่งมากลางดึก อ่าแอดวิไลก็จะย้อนให้เบิ่งบ่ย้อนให้หลายนะครับจะย้อน จากงวดวันที่ หนึ่งเดือนแปดนะครับ จะย้อนไปจากสี่งวดนะครับจะย้อนหลังคืนให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไปเบิ่งแค่สี่งวดเพราะว่าของเก่าก็มีแล้ว บางท่านคือว่าเป็นหยังคือคือจะต้องแก้คือจะต้องย้อน ก็ย้อนเพื่อ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจ นะครับเขาก็ต้องย้อน แอดวิไลจะบ่ขอย้อนหลายนะครับ อาจจะบ่ขอย้อนหลาย จะย้อนไปแค่สี่งวดนะครับ อ่า ย้อนไปแค่สี่งวดนะครับ เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับวิ่งล่างนะครับ เป็นล่างอย่างเดียว เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาครับบ่เป็นหยังนะครับมีผิดกับมีต้องแก้ไขนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผิดและแก้ไขก็คงจะบ่เป็นหยัง เพราะว่าคนเฮามันก็ต้องมีผิดพลาดได้นะครับมีผิดพลาดได้ เป็นเรื่องของธรรมดานะครับเอา เริ่มกันเลยนะครับฝากแชร์ออกไปเด้อครับ เอฟ ซี คุณ พ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับเพราะว่าเป็นคลิปแก้ไขนะครับ เอฟ ซี ได้จะเริ่มจากงวดวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับ อ่าหนึ่งเดือนแปด จะย้อนไปแค่สี่งวด เพื่อความ อ่าเข้าใจของ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับหนึ่งเดือนแปดก็คือ อ่าหนึ่งทับแปด หนึ่งทับแปด ทับ หกเจ็ด วิ่งมาที่ สี่นะครับ งวดแตกสี่หกนะครับวิ่งมาที่สี่ อ่าแนวทางแตกงวดนั้นสี่หกนะครับ ขอขอย้อนแค่นี้นะครับเพื่อความเข้าใจของ เอฟ ซี ที่มาติดตามใหม่ นะครับแตกหกสี่ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่สิบหก ทับแปด ทับหกเจ็ด วิ่งมาที่แปด งวดที่ออกสองแปดนะครับ แนวทางแตกสองแปด ต่อไปงวดวันที่หนึ่งทับเก้า เสียงหอกระจายข่าว หนึ่งทับเก้าทับหกเจ็ด เสียงหอกระจายข่าวจะดังแล้วนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าอยู่ไก่ทั้งพวกผู้ช่วยเพิ่นมาเปิดหอกระจายข่าว บ่รู้ว่าจะอัดคลิปนี้จบไป นะครับ เดือนเก้าทับหกเจ็ดวิ่งมาที่สี่ นะครับวิ่งมาที่สี่ แนวทางแตกเก้าสี่นะครับ แนวทางแตกเก้าสี่ อ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะสต็อปไว้นะครับเพราะว่าเสียงหอกระจายข่าวดัง อ่าครับต่อไปครับยังบ่ดังขึ้น ต่อไปงวดวันที่สิบหกงวดที่ผ่านมานะครับสิบหก กันยายนที่ผ่านมา ทับเก้า ทับหกเจ็ด วิ่งมาที่ เจ็ดนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาใกล้ๆนี่เองนะครับแนวทางแตก สามเจ็ด สามเจ็ดนะครับ อ่างวดนี้นะครับก็คืออ่าคงจะพอเสร็จนะครับงวดวันที่หนึ่ง ทับสิบ ทับหกเจ็ด งวดนี้ที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับว่ามันเจ็ดนะครับเป็นหนึ่งนะครับ อ่าเป็นหนึ่งเด้อครับวิ่งไปที่หนึ่ง อ่ารอผลนะครับ รอผลพอดีนะครับพอดีแล้วพอดีได้เวลาพอดีแปดนาทีกว่าๆอาฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแก้ไขนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เป็นคลิปแก้ไขไม่ใช่เจ็ดนะครับเป็นหนึ่งเด้อครับ อ่ะ แอดวีไลจะจากล่าคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับเพราะว่าเสียงหอกระจายข่าวดังขึ้นพอดี แอดวีไลก็อัดคลิปเสร็จพอดีนะครับเป็นหนึ่งนะครับ งวดนี้วิ่งไปที่หนึ่งล่างเม็ดเดียว อ่าเข้ามาล่อผลกันหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางของคนชัยภูมิจะเดินต่อบอนะครับ อาจากใดเฮาก็มาล่อรุนกัน อายุดีไม่แห้งครับเสียงหอกระจายเข้าดังขึ้นแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ